มันแสบนางเอกของเฮาโบ้ยใส่ลงไป
ทิ้งท้ายด้วยผักใส่
ป๊าด ผัดเผ็ดกบนี่นะเนี่ยมันแสบ
เอาก็ลงไป
อ่ะ
ขั่วกัน
คั่วก่อนคั่วก่อน
ไม่ใช่นะ
เอาสวยคนเลย
อ่าโบ้ยสวยเลย
ไป ตอนมาท่านใจ
แสบหูแสบตา
ภาษากับเข่าก็คือ รับตาเห็ดก็เลยแต่มันว่าลูก
แม่นจ้ะ
คั่วกบนี่แหละลูกเนี่ยมันแสบ
นี่ปัดนี่สิ จังบ่ถึงมือเห็ดชดนี่ชดนี่สิ
หอมกินขบหัวห้วยห้วย
หอมกินข้าวคั่ว
คั่วกบ
นี่สิที่
คั่วกบจะว่าหอมกินขบหัว
นี่สิชึกนี่ตะไคร้ลงไป
ว่าแล้วส่วนตัวหอมแดงค่ะ
หอมแดง หอมแดง
อ่ะ
อันนี้ผัดไปแบบ
เออ
บ้านนอก
บ้านนอกบ้านหน้านี่แหละลูกถุงแสบ
ครับให้มันละเอียดยิบ
บ่แม่นในเมือง
อ่ะ
ใส่มันละเอียดยิบเลย
อืมถือไว้ดีๆลูก
อืมวิธีสับก็สิเขาจะ
อู้แต่บรรยากาศค่ะขัวกบหัวลมอวยว่อยๆบ้าน
สิ
อืมกินตอนเช้า
อ่านี่แหละเนี่ย
พยายามจับมันสิชึบ อวยสิ
อืม
อืม ปาดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 
เบ้อคือฝีมือแท้เท่า
มันกวดชึบ
จังสีมันรูดปึ๊ดเลยบ่ล่ะ
รูดปึ๊ดนี่สิ
โอ้
ป๊าด แน่นอนแท้
ตะไคร้ที่
อ่าใช้เข้าไปนะคะ บู๊ย
หน้าเจียงต้องสะอาดตลอด
ยังต้องสะอาดนะคะ อ่า
เครื่องผัดเผ็ดของเรา
อืมเครื่องออกบัน อืม
หัวมันกบเลี้ยงในกบหน้า
กบหน้าเหลืองอวยหวยเลยพี่น้อง
หลังจาก เรียบร้อยแล้ว
อะไรฮะผักใส่ ผักใส่ไว้ที่หลัง
ใส่ไปที่หลัง
อืม
กบเริ่มจะสุกแล้วเข้ากับเครื่องแกงแล้ว
แมน
ปรุงรสชาติไป
ปรุงรสชาติเข้าไปเลยบ่ะ
ปลาชูรส เป็นอย่างที่ว่าจะเทใส่มืออยากเท นี่หยังบ่ <laughs> ใส่ผงกะหรี่
ใส่ลงไปเนี่ยมัน
ให้มันเหลือง
อืม
อย่าใส่หลาย ใส่หลายมันจะเป็นปูมาผัดผงกะหรี่เด้อ
อืม
ให้มันเหลืองหอมอันนี้คือผัดนี่คือเอ่อ ผัดเผ็ดกบแบบ ละเอียด
อืมสูตรละเอียด
ละเอียด
อ่ะ
สนามไปจักหน่อย
ใส่น้ำไปจักหน่อย ป้าแต่แสบแถว
เป็นไปให้มันจะเป็นออมได้ป่ะ ออมเป็นขั่ว
ๆกินหัวกินไข่ออกห้วยห้วยหวาน อือหือ
อือหืออาหา
อือหืออาหาตอนเลี้ยงห้วยห้วยอยู่ลูกแต่แสบเพราะแทน
เอ้ยย่องข่อยแน่จะสิ จะจะเฮ็ดโตโลอยู่หรอยาย
เออ กะย่องปานนี้ล่ะเท้าขอตัวเบ้าอยู่ปานนี้ล่ะ
เขาแต่ว่ามันสิสุกบ่บักอืออันผักท่อง ใส่ที่หลังใส่ก่อนกันนะ
สุก สุก
ว้าว
อ่า สุกสุกจ้าสุ
วิธีวิธีซอยฟักทองหั่นฟักทอง หั่นจังซี่เด้อ
เออ
อันนี้บอกเจ้าบ่ได้บอกผู้ใดเด้
เออ
ข่อยบ่บังอาจสอนดอกเพราะว่าข่อยความรู้แค่หางอื่น
อ่ะอ่าใส่ลงไป
เอาใส่ลงไป
อ่านอื้อหือ
เออ พอห้องก็เคยเห็นนี่แหละเท่าอัน
เจ้าเจ้าว่าอือฮาเนี่ย
อือหือเท่าเจ้าคือเก่งเถอะป้าดเท่า
เออวางเสน่ห์
เออเจ้า
ว่าวางให้ลูกวะเนี่ย
อือหือไปละอือหือ
อือฮาเนี่ยลูก
เฮ็ดจังไดข่อยยังสิเฮ็ดเป็นคือเจ้าละเท่า
วิธี
เออ
สับหอมเด้อ
นี่ที่ซับหอม
เดี๋ยวไปหอมแดงใส่อีก
เออ
หอมแดงหัว อันแรกเขาทุบก่อนปุ๊บ
เออ
ปุ๊บ กระเทียมด้วยกัน
เออ
ใช่เบิดได้
ปุ๊บปุ๊บ
ป้าดป้าด
ปุ๊บ จับมีดชึก
อืม
นี่ สับให้ละเอียดว่ากระเทียมเราไม่ได้ปอก
อืม เออ
สับละเอียดคล้ายๆกับ เขาตำนะแต่ว่าเขาไม่ตำ
อืม
เจ้าสิเฮ็ด แต่ว่าข่อยข่อยมันอยากลีลา กวนจังหน่อย
ค่ะ
จับจับทางหน้าไว้บ่เน้นทางหลัง
อืมผู้เบิ่งเพิ่นก็สิมันใส่เห็นละ
อ่า
รอ
เดี๋ยวข่อยสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่เฒ่า
ผู้เบิ่งเพิ่นสิมันใส่เห็นละ
เดี๋ยวข่อยสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่เฒ่าเออ
จังสิ
เออป้าดโอ้ย
ผู้เบิ่งเขาสิมันใส่ให้เนาะ
เออ ป้าดจังเช็ดอยู่
ลูกมันสิชุบ ปุ๊บนี่มันสิบ่ถึงนะ
อุ้ยเจ้าบ่ย้านมันถือมือบ่เฒ่า
เฮ้ยมีวิธีลวดอยู่
อืม โอ้ย
อืม
สูตรแรกสูตรแรกสูตรเดียวในเมืองร้อยเอ็ดเด้อนี่พี่น้อง
ในปัตตภี
อ้อมกบใส่บักอือ อ้อมกบใส่บักอือพี่น้อง
รอให้ฟักทองสุกเนื้อกบสุก นะครับ ปิด
ปิดฝาปุ๊บ
ได้ หลังจาก กบเนื้อกบสุกกับฟักทองสุก
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะป้าดเนื้อเปื่อยอุ้ยงวยอยู่เนี่ยเท่า
นี่เห็นบ่นี่สุกแล้วนี่
ก็แซ่บแท้
กบสุกแล้วนี่สุกแล้วสุกแล้วได้ครับเด้อ
อือก็แซ่บแท้ลูก อืมเนื้อปูปุยงวยดีแท้
รู้หวาดนี่
อืมสิออกยังไง
มันออกนัวๆก็เดี๋ยวเอาเกลือใส่
อืม
อาหารอีสานหมดขาดเกลือบ่ ไปบ่รอด
อืมใส่เกลือลงไปเลยค่ะ
ใส่เกลือ
ทิ้งท้ายด้วยผักใส่นี่แหละเนี่ยมันแสบนั่งเอกของเฮาโอ้ยใส่ลงไป
ทิ้งท้ายด้วยผักใส่
ป๊าด
นี่แต่กระทะลอยฟ้านี่คือคุกลอยฟ้า
มันมีก็พูดลอยฟ้า
อืม
ป๊าดตาแสบเนี่ยเท่า
เรียบร้อยเห็นว่าเท่า
เต็มเครื่อง
นี่เราค่อยมากนี่คั่วกบใส่ผักใส่นี่
ส่วนกบใส่ผักใส่ใส่บักอือ
เฮ้ย
กลัวแบบแห้งเด้อ
ควัน
น้ำใส่อีก
อือหือสูตรแรกสูตรเดียวในเมืองไทย
ชึบ
เขาบอกน้ำใส่มันกระบอกขวด
เออ มันสีแข็งพอลูก
รอ รอผักใจสุกก่อน